อันนี้คุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าคุณเป็นเจ้าหนี้ผมนะ
ฮะนี่อะไร
นี่รักไงแล้วกูยืนทำไมวะ
จักรจี้
ไหนว่าคุณไม่เจ็บแล้ว ไม่แต่แค่ไหนว่าคุณไม่เจ็บเดี๋ยวก่อนอันไหนว่าคุณเจ็บสิ อะไรอีกข้างนึงหรอ อ๋อ
เปล่าเปล่า
จะเอาอีกข้างนึงหรอ
ยืดเฉยๆ
แล้วยืดมาทำไมอ่ะ
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยก็คือให้นวด
แต่ถ้านวดก็ดี
อันนี้ไม่เกี่ยวเลย อันนี้ไม่เกี่ยวเลย
อย่าคิดว่าจะโทษ อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ทันเจ้า เจ้าลิบังอาจโกหกข้าเพื่อปล่อยพวกมัน
Okay.
ท่านพี่ ข้าขอโทษ
คำขอโทษของเจ้า ยังไม่ถึง โอ้ย คำขอโทษของเจ้า ไม่ได้อาจลบล้างความผิดที่เท่า เจ้าทำเอาไว้ได้ขอโทษค่ะติดปาก แผลของพวกเราสามารถสมายให้อ่าน
เสียงเพราะมากเลยนะ
เพราะมาก ลืมเลยเนี่ย อันแรก
คุณนี่นั่ง
มีอยู่ประโยคเดียวอะ
สองเว้ยอันนี้อันที่สอง
อ๋อ ก็ฉันไม่ได้อยากได้ยินเสียง คุณ
มีแค่มีอยู่มีมีอยู่แค่สองมีมีแค่สองบรรทัดเนี่ย โห
ก็ฉันไม่ได้อยากได้ยินเสียงเพลงเอ้ยทำไมอะ
เฮ้ย
ทำไมอะ เข้าเลย
ไม่มีเพลงก็ฉันไม่อยากได้ยินเสียงคุณ
ฉันไม่ได้ฉันไม่อยากได้ยินเสียงคุณ
เป็นไง เป็นยังไงมึงพูดมันสิเป็นยังไง
ก็ดีครับ ก็ feel ดีครับ
feel อะไรวะ ไปไม่เป็น
มามามา
โอ้ยปืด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 เลย